ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ซึ่งเป็นนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีเป้าหมายให้ห้องน้ำโรงเรียน ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ มีความสะอาดสวยงาม ตามแนวทาง 5 ส คือ สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงาม สอดรับกับนโยบายเรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้านจอมบึงวาปีพร้อมประชาศึกษา จึงมีการพัฒนาดูแลห้องน้ำนักเรียน ให้มีความสะอาดสวยงาม น่าใช้ตามหลัก 5 ส
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านจอมบึงวาปีพร้อมประชาศึกษา ยินดีต้อนรับ พวกเราจะพาทุกท่านไปชมสุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
นี่คือห้องน้ำชายไปชมกันเลยครับ นี่คือห้องน้ำด้านใน
สอที่หนึ่งสะอาด
คือการรักษาความสะอาด โถส้วม โถสุขภัณฑ์ และอ่างล้างมือให้มีความสะอาดอยู่เสมอ มีกลิ่นหอมน่าใช้อยู่เสมอ
2. สะดวก คือ การบำรุงรักษา ซ่อมแซม เพื่อให้สภาพใช้งานได้สะดวกอยู่เสมอ เรามีโถส้วมแบบนั่งและสายฉีดเพื่ออำนวยความสะดวก
สอที่ 3 สบาย คือการมีระบบน้ำประปา และมีไฟฟ้าที่คอยส่องสว่าง ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่ได้เข้าใช้งาน
สอที่ 4 สุขลักษณะคือ การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ ในห้องน้ำของเรามีกระดาษชำระ สบู่เหลว ถังขยะ และรองเท้าสำหรับเปลี่ยนก่อนใช้ ปลอดภัยปลอดเชื้อ
สอที่ 5 สวยงาม คือมีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกให้สะอาด สวยงามเรียบร้อยอยู่เสมอ ห้องน้ำโรงเรียนเรามีกลิ่นหอมจากมะกรูดและใบเตย ทำให้ห้องน้ำของเรามีอากาศสดชื่น
ดีมีความสุข นักเรียนสุขใจ ต้องสุขาดีบ้านจอมบึง บ๊ายบาย